อัศจรรย์ หลวงปู่ชอบสวดคาถานี้ เทวดาสาธุการลั่น ดังสนั่นปานฟ้าผ่าแผ่นดินสะเทือน มีเรื่องเล่าไว้ในหนังสือหลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ความตอนหนึ่งว่า หลวงปู่ได้เล่าเรื่องที่ท่านเที่ยววิเวกในเมืองพม่า ครั้งหนึ่ง เราพักจำพรรษาที่บ้านยางแดง ประเทศพม่า วัดที่เราอยู่นั้น มันมีศาลาอยู่เพียงหลังเดียว และศาลานี้ก็มีเสาอยู่ตรงกลางต้นเดียว เราให้เขากั้นห้องเป็นสองห้อง ห้องหนึ่งเราเอาไว้พัก อีกห้องหนึ่งเราเอาไว้นอน ตรงกลางศาลาจะมีแท่นบูชาพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์ สูงประมาณศอกหนึ่ง พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากไม้สัก ในแต่ละวันเราก็อาศัยสวดมนต์ไหว้พระอยู่หน้าพระประธานองค์นี้ คืนนั้นเรากำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ดีๆ พอสวดถึงท่อนว่า จาตุมมหาราชิกา เทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานัง เทวานังสัทธังสุตวา ช่วงท่อนที่กำลังไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆอยู่นั้น ปรากฏมีเสียงดังสะท้านไปทั่ว เป็นเสียงที่ดังกระหึ่มลงมาจากฟ้า เสียงดังกระหึ่มนั้นทำให้ศาลาที่เรานั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นมา เสียงศาลามันสั่นเอียดอาดเอียดอาด โยกไหวไปมา เหมือนกับแผ่นดินไหว เราเลยหยุดสวดมนต์เอาไว้ก่อน มานั่งฟังเสียงดูว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เราจึงดับไฟเทียน ที่หน้าพระประธาน นั่งฟังเสียงดังกระหึ่มนี้อย่างเดียว พอเรามานั่งฟัง มันก็เงียบหายไป เมื่อเสียงนั้นเงียบหายไป หลวงปู่ท่านก็สวดมนต์ต่อ ท่านเล่าดังนี้ เราก็สวดมนต์ต่อ พอสวดมนต์ท่อนไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆนั้น เสียงดังกระหึ่ม มันก็กลับมาอีกรอบ เรานั่งฟังเสียงนั้นอยู่อีกนานพอสมควร เสียงนั้นจึงเงียบหายไป เราก็เลยสวดมนต์ต่อไปจนจบครบสูตร ระหว่างที่สวดนั้นก็ไม่ปรากฏมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีก สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าไปในห้องพัก เพื่อที่จะนั่งภาวนาต่อ ตอนที่มานั่งภาวนานั่นแหละ ถึงได้รู้ว่าเสียงที่มันดังกระหึ่มปานฟ้าถล่มลงมาทับดิน มันคือเสียงอนุโมทนาสาธุการของเทพเจ้าเหล่าเทวดา พวกเขาได้ยินเสียงเราสวดมนต์ไหว้พระ พอพวกเขาได้ยินแล้ว ก็เกิดความปิติยินดีขึ้นมา จึงพากันเปล่งเสียงอนุโมทนาสาธุการกัน เสียงอนุโมทนาของเทพเจ้าเหล่าเทวดา มีอานุภาพมาก จนทำให้แผ่นดินเฉพาะตรงที่เราอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นชั่วขณะ เทวดาเขามาแสดงปาฏิหาริย์ให้เรารับรู้